บ่ายๆแบบนี้ ข้าวคั่วพริกป่นปลาร้านิดหน่อย <laughs> นี่ทุกคน นี่ อืมวันนี้เราไปกินส้มตำนะ วันนี้เราพักนะคะ พักส้มตำ นี่ ใครเดาถูกว่าคืออะไร หืมกินหมดไหมเนี่ย หมด มะม่วง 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 นี่เธอ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ มะม่วงหาวมะนาวโหนะทุกคน ดองอ่า ดอง เราดองน้ำผึ้งนะคะ อืม อันนี้ใส่ข้าวคั่วพริกป่นเล็กน้อย ใส่ปลาร้าชิมค่ะ อืม เปรี้ยว อืม ความเปรี้ยวแบบ ไม่ลดละ อืม อืม ใครอยากกินเปรี้ยวๆนะ อืม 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 สุดยอดอะ